ดูตัวอะไรนั่น
หนอ
หืม
หนอ หนอ
หนอน
เจ เจ
หืม
เจ
อืมแก่
มี อีมีอี
เอะเอะเอะไม่ไปไม่ไปเป็นขยะไม่เอา ไม่เอาสกปรกลูกไม่เอาไม่เอามันจะหนอนนะหนอนนะหอยทากจะกัดนะ หอยทากนะ มีไหมหอยทากมีไหม
หมู
ฮะ
หมู
อูอูงูใช่งูครับ
เย่เจ
เอองู
เจ เจ
งูมันจะกัดลูก
เจ
เออ
เจ
ครับ
ตะ เจ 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 เจ
อะไรอะ
เจ
ลูกหินเหรอ ก้อนหิน ไหนก้อนหินก้อนหินอยู่ไหน
เจ เจ
หืม
เจ
ไม่ใช่ใบไม้เหรอ อะไรครับ
หนู หนู
ออกกำลังกายให้แม่ดาดูหน่อย ออกกำลังกายยังไง หืม